สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ผมมาดู คลิปก่อน แนะนำ Price Chart อันก่อนก็ รู้สึกว่ามัน หน้าตามัน ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้ว ก็เลยถือโอกาส ทำคลิป แนะนำชีต Price Chart ให้ใหม่อีกครั้งนะครับ ชีต Price Chart ของเรานี่ก็ ก็เคยแนะนำกันแล้ววิธีที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนหุ้นนะครับ เปลี่ยนหุ้นเนี่ยเราก็ เราก็ได้สามารถทำได้ โดย เราจะพิมพ์ที่ โอ หนึ่ง ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราเราจะพิมพ์คำว่าพิมพ์ปตทเนี่ย นะครับ แล้วก็ แล้วแล้วก็ enter นะครับ เมื่อเรา enter แล้วเนี่ย ไอ ตัวเลขงบดุลก็จะเปลี่ยนไปเป็นปตทนะครับ ตัวเลขตัวเลขตัวเลขงบดุลทางด้านนี้จะเปลี่ยนเป็นปตทไปแล้ว แต่กราฟยังไม่เปลี่ยนเห็นไหมครับ กราฟยังไม่เปลี่ยน เราต้องกดโอเคก่อนนะครับ เมื่อเรากดโอเคแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะไปเขียนกราฟ เป็นของหุ้น เอา ข้อมูลของหุ้นปตทมาเขียนกราฟให้นะครับ เราจะเปลี่ยนก็ สามารถ ใช้ใช้ dropdown ตัวนี้ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นปตท ปตท อี พี นะครับ เช่นเดียวกัน งบดุลก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องกดโอเคตามนะครับ ครับกราฟก็เปลี่ยนแล้ว ทีนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะเปลี่ยนหุ้นได้โดยการ ใช้ dropdown อันนี้ แต่ dropdown อันนี้อัน dropdown ด้านนี้ตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนหุ้นเนี่ยเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับ กดปุ่มกด ก่อนเปลี่ยนนะครับ กดก่อนเปลี่ยนสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีสีนี้นะครับ แล้วก็เราถึงจะมาเปลี่ยนตัวนี้ได้ สมมติเราเปลี่ยนเป็นราชบุรีนะครับ การเปลี่ยนวิธีนี้เราไม่ต้องกดโอเคตาม เพราะว่าโปรแกรมจะไป เปลี่ยนทั้งงบดุลแล้วก็เขียนกราฟให้ใหม่ทีเดียวนะครับ มันกลับกันตรงที่ว่าถ้าตรงนี้ต้องต้องกรอกตรงนี้ก่อนแล้วมาเปลี่ยนโอเคมากดโอเคแต่ถ้าใช้ตัวนี้ต้องกดก่อนเปลี่ยนกดกดกดเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนแล้วก็ แล้วก็เปลี่ยน dropdown ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ กราฟเนี่ยมันเป็นสองร้อยวันอยู่ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นห้าสิบวันแล้วก็แก้ห้าสิบวันนะครับ และ enter enter เสร็จก็กดโอเคตามนะครับ โปรแกรมก็จะเขียนกราฟห้าสิบวันให้เรานะครับ กราฟราคาห้าสิบวันให้เรา เสียงจะได้ยินเสียงดังติ้งติ้งติ้งสามครั้งก็เนื่องจากตั้ง ตั้ง ตั้งค่าไว้ให้ ให้โปรแกรมส่งสัญญาณเตือน ติ้งติ้งติ้งสามครั้งถ้าเปอร์เซ็นต์เส้นเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยเส้นเปอร์เซ็นต์ K เส้นเปอร์เซ็นต์ K ของ Stochastic Oscillator เนี่ยขึ้นไปอยู่เหนืออยู่อยู่ตั้งแต่แปดสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตั้งโปรแกรมไว้ให้ให้ ให้สั่งงาน ซึ่งการตั้งโปรแกรมให้ตั้งโปรแกรมให้ให้ส่งสัญญาณนี้ก็ ก็อธิบายไว้ในคลิป ไว้ในคลิป อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ในในใน price ใน price ใน price and พี อี เอ้ยใน price chart ของเราเนี่ยนะครับ ก็แสดงกราฟกราฟรายวันอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอ้ยทีนี้เราถ้าจะต้องการดูกราฟจำนวนระหว่างวัน ซึ่งซึ่งจะขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่เราอัปเดตนะครับ มันก็จะกระโดดมาที่ชีตกราฟระหว่างวันนะครับ อย่างเช่นว่าอันนี้ก็จะเริ่มจาก เริ่มจาก สิบเอ็ด สิบ สิบ สิบเอ็ด แต่นี้นะครับ แล้วก็ไปจบที่แต่ละวันก็ไปจบที่ <coughs> ที่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทีนี้ด้านนี้ก็คือไฮไลท์ของของงบดุลนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ไปจนตั้งแต่ปี หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ จนถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ <coughs> นี่เป็นไฮไลท์งบดุลต่างๆนะครับ พร้อมกับทางด้านล่างนะครับ ก็จะทำอัตราส่วนทางการเงินต่างๆไว้ให้นะครับ ท่านสามารถมาดูอัตราส่วนทางการเงินด้านล่างได้ แล้วก็ก็ได้เขียนคำอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าที่มาของของค่าต่างๆมาอย่างไงนะครับ พร้อมกับเขียนไว้ในคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ถ้าเราเลื่อนไปคอมเมนต์ต่างๆนี่ก็จะเขียนไว้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปกลับไปที่ที่เราก็กดที่เริ่มเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะกระโดดมาที่ที่ที่กราฟชุดนี้ คราวนี้ไอไอไฮไลท์อันเนี้ยไอไฮไลท์ของงบดุลอันเนี้ยเวลาอยู่ที่อยู่ในในใน price chart เนี่ยเวลาเราเลื่อนแล้วมันเลื่อนไปหมดเห็นไหมครับ มันปีมันไม่อยู่ ถ้าเราจะจะดูแบบให้ให้ปีมันคงอยู่ เราก็มาดูแบบใช้ไปดูที่ new highlight ตรงนี้นะ ให้มากดตรงนี้นะครับ กดใน โปรแกรมก็จะกระโดดมาที่ ที่ไฮ ไอ้ new highlight นะครับ แล้วก็เวลาเราเราเราเลื่อนเราเลื่อนขึ้นอย่างนี้มันก็ตัวปีมันก็จะถูก fix ไว้มันก็จะไม่เลื่อนตาม เราก็ได้ดู ดูจำนวน ดูรายปีดูปีได้ว่าปีอะไรนะครับ ใน new highlight นี่เราเห็นไหมใน highlight นะครับ ก็จะแสดงไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็สามารถดูได้ จะจำนวนครั้งต่อปีในการปันผล ผลประกอบการวัน เอ็กซ์ ดี วันจ่ายปันผล จำนวนผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ ก็ มันก็แสดงรายการเหมือนกับที่อยู่ใน price chart แต่ว่ามันก็จะ จะจะดีกว่าในการดู งบดุล เพราะว่า ได้ fix ไอ้ไอ้ไอ้เลขปีไว้แล้วนะครับ ท่านสามารถเลื่อนดูได้นะครับ เลขปีก็จะได้จะได้ตรงกับ กับรายการตัวเลขด้านล่างนะครับ เดียวกัน <coughs> ด้าน ไอ อัตราส่วนการเงินก็ได้เขียนคอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ ท่านสามารถ ค่าต่างๆคืออะไรนะครับ เขาได้เขียนไว้แล้ว ทางด้านล่างนี้ก็คือค่าเฉลี่ยของ ของ Earn per share เอ้ยไม่ใช่ของ พี อี ย้อนหลังนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เออ แล้วพอท่านจะท่านจะกลับ ท่านจะกลับไป Price and พี ท่านก็กดปุ่ม Price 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 กด Price Chart ก็กลับไปสู่ชีต Price Chart นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ